ครับ ผมร้อยโทอนุชาติเรืองร้อยผู้ช่วยสถิติอำเภอกระเปอรักษาราชการสถิติอำเภอกระเปอครับ กับผมพลทหารธวัชจุรส ประธานกลุ่มเลี้ยงหอยเชอรี่หมู่ที่2บ้านเสียดแกนนำระดับตำบล กระเปอครับ
โครงการกลุ่มเลี้ยงหอยเชอรี่อำเภอกะเปอร์ ซึ่งได้ดำรงการเมื่อ เริ่มโครงการเมื่อ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 ได้รับงบประมาณตามโครงการส่งเสริมอาชีพอย่างยั่งยืนจากองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก
ก็สำหรับในเรื่องโครงการ ส่งเสริมอาชีพอย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาดูในเรื่องของการเลี้ยงหอยเชอรี่ เมื่อกี้ก็ไปดูในเรื่องของการทำปุ๋ยอินทรีย์ แต่ในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดมันก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปแล้วแต่ พื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงหมูหลุม เลี้ยง หนูนา เลี้ยงปูดำ เลี้ยงผึ้งโพรงเลี้ยงแพะนะครับ เลี้ยงเป็ดไข่ เป็ดไข่ก็ไปดูมาเมื่อวานนะครับ ก็หลายอย่างนะครับ แล้วแต่พวกท่านจะเสนอขึ้นมานะครับ เราก็จะพิจารณาดูว่ามัน ความน่าจะเป็นการเป็นรวมกลุ่ม การร่วมมือกันและการที่นำ รายได้ไปสู่สาธารณะที่เราจะ ดำเนินการได้นะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวทางท่านที่ปรึกษาพลเอกสุชาติท่านจะได้มาแนะนำนะครับ แล้วก็ได้สอบถามในส่วนของโครงการเลี้ยง หอยเชอรี่นะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างความยั่งยืน ต่อไปในอนาคตจะเป็นอย่างไรบ้างจะมีการต่อยอดไหมหรือจะมีการขยายกลุ่มขยายสมาชิกเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับท่านผู้การที่อยู่ด้านล่างนะครับ เอากลุ่ม ขอเป็นกลุ่มเลี้ยงหอยก่อนนะครับหอยเชอรี่ก่อนนะครับจะได้ลงไปด้านล่าง
เดี๋ยวจะได้พาผู้อำนวยการลงข้างล่าง
พื้นที่ตรงนี้มี3 งานเศษครับ
ขอชี้แจงในส่วนของการเล่าเรียน
พื้นที่มี 3 งานเศษ ครับท่าน
ใคร
คือคณะกรรมการมาช่วยกันทำ
ตัวเลขแรก กดเข้าไป
25 บ่อแต่ว่าทำ26
ง่ายก็มันก็
บ่อเป็นคู่ดีกว่าขี้
ให้พิมพ์ชน
นะครับก็เลยทำ26 บ่อครับ
จะมีช่องให้เรา
มีคู่ดีกว่าที่
ครับ
พิมพ์ชื่อเข้าไปครับ
นี่เป็น
แนะนำให้พิมพ์
จะทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยครับเนี่ยเริ่มไข่แล้วครับนี่4
ส่วนใหญ่
เดือน4 เดือนนะครับ
ชื่อจะเยอะ
ครับผม นี่หอยเชอรี่สีทองนะครับเนี่ย
ขึ้นมาแล้วเรา ถ้าได้
4 เดือนคือขนาดนี้ขายได้แล้วครับ
เนี่ย
ก่อนจะเป็นหอยอย่างนี้ผมเพาะพันธุ์แล้วนะครับเพาะพันธุ์ไว้ ทำไว้เดี๋ยววิธีการเพาะนะครับ ก็ศึกษาจาก YouTube นะครับ
ร้อนเป็นไรร้อนอากาศร้อน
ก็ร้อนก็คือมันมีร่มอยู่แล้วครับร้อนก็ไม่เป็นไรเพราะมีผักตบชวาอยู่
พี่เป็นทหารผ่านศึกไหมไม่ได้เป็น
นะครับ เสร็จแล้วนี่ก็มันมีที่ปิดอวนปิดเพื่ออะไรปิดอวนเพื่อ นกคูดนกกระยางนะครับจะมากินนะครับ มันจะมีนี่ครับเริ่มมีลูกแล้วนะครับพอมีลูกแล้วเนี่ย นี่บ่อนี่ผมปล่อย500 กว่าตัวนะครับ
อืม
นี่ขายได้แล้ว
อืม
คือทำไมปล่อย500 กว่าตัวมันแน่น
อืม
นะแต่ว่านี่เราจะจับออกแล้วนะครับจะออกขายแล้วเนี่ยพอออกขายมันก็เล็กๆมันจะขึ้นมาอีก
อืม
คือจะไม่นั่นเลย6 เดือนถ่ายน้ำครั้งหนึ่ง ครับ
มันจะขึ้นมาเองไหมลูกมันอ่ะ
ลูกก็มันไข่ตามนี้ลงไปครับตรงนี้ท่านครับ
อ๋อ ฟัก
ครับ7 ถึง
ขูดเหรอ
ขูด
ขูด
ตะกร้าไหม
ไข่มา
นี่คือหอยเชอรี่นะครับ ก็เดี๋ยวพูดเรือไปเลยนี่คือปูนา ปูนาคือเพาะพันธุ์ด้วยนะครับ บ่อปูนาก็มีนะครับนี่มีลูกปูนาแล้วทั้งหมดนะครับ ก็ขั้นต่ำก็ประมาณ500 ตัว ในนี้นะครับ เดี๋ยวได้จับขึ้นให้ ก็ดูได้นะครับ ดูได้นี่ปูนา ครับเนี่ยคือหอยนี่ไม่ให้อาหารเลยนะครับไม่ให้อาหารเลย ครับ
ไม่แล้วอันนี้เสร็จแล้วก็ไปใส่บ่ออนุบาลเดี๋ยวพอมันลง
ครับครับใส่บ่อนี่เลยครับใส่บ่อนั่นเลยท่านใส่บ่อน้ำมัน
นี่ 7 กี่วัน7 วันเนี่ย
จะ7 ถึง 10 วัน
มันจะตกไปข้างล่างเอง
นี่คือนี่ผมรับแล้วก็นี่ก็เอาใส่ได้เลย
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวก็เอาน้ำมาใส่ใหม่แล้วก็นี่ตั้งเหมือนเดิมนะครับ
ลงไปแล้ว อ๋อแล้วมันก็จะตกลงไป
ตกลงไปครับผม ตกลงไปถ้าเรา
ไป ต้องไปทำให้ละเอียดป่ะ
ไม่ต้องทำครับผมถ้าไม่ทำอย่างนี้คือไว้อย่างนู้นก็มดขึ้นครับ
แล้วเมื่อไหร่มันจะเป็นตัวหอยขนาดนี้
ก็ระยะเวลาก็2 เดือน2 เดือนก็ขนาดนี้ครับแล้วก็เมื่อกี้ที่ผมหยิบให้ดู
และไอ้ตัวเมื่อกี้เนี่ยกี่เดือน
4 เดือนครับผมนี่พร้อมจะขายแล้วจะมีปลาไหลทุกบ่อครับ ครับครับ
โอเค
ไม่มีครับแต่ว่ามัน
อยู่ในบ่อใหญ่เนี่ยบ่อใหญ่เนี่ย
บ่อใหญ่คือบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปูครับ
ปูดากับปูดำเหมือนกันเปล่าวะ
ไม่เหมือนครับผมนี่ปูนาอยู่ใน อยู่บนบกครับ กาบมะพร้าวหรือข้าวขนมจีนที่แฟนขายไม่หมดก็เอามาให้กิน ไม่ต้องให้อาหารอย่างอื่นเลยครับ มันก็อยู่อย่างนี้ ผมเนี่ยเมียขายตำๆด้วยขายมันมีเศษไก่ยังไงครับ ให้กินบ้างนะครับจะมีลูกปูนาแบบนี้นะครับอยู่ในนี้
ครับครับ
พอมันหลุดออกไป เราเอาแม่
หนึ่งสอง เยี่ยมครับขออนุญาตครับหนึ่งสอง ร้อยครับ
อย่าไปใช้หมดนะครับ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล
ครับขออนุญาตครับหนึ่งสอง
โทรถามนี่ก็ได้
รักษาสุขภาพ
นะฮะ ช้า แล้วมาก็ยินดีต้อนรับพวกเราทุกคนไปตรวจสุขภาพตรวจอะไรต่างๆนะครับถ้า ไม่ได้รับความไม่สะดวกอะไรก็ขอให้บอกนะครับยินดีเต็มที่ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ โชคดีตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับ